ชาไทยหอมๆ ชงเป็นชาเย็นเสิร์ฟมาในรูปแบบเกล็ดน้ำแข็งหรือกรานิต้า พร้อมเฉาก๊วยและวุ้นมะพร้าวให้เคี้ยวเพลินๆ กับกรานิต้าชาเย็นทรงเครื่อง แช่ชาไทย2ซองในน้ำร้อน 450 ml เป็นเวลา 5 นาที ตักซองชาออก ปรุงด้วยนมข้นหวาน นมข้นจืด คนให้เข้ากัน ถ่ายใส่ภาชนะแล้วนำไปแช่แข็งเป็นเวลา 3 ชั่วโมง นำกรานิต้าออกมาขูดให้เป็นเกล็ดน้ำแข็งเล็กๆ กรองวุ้นมะพร้าวเต๋าเล็กในน้ำเชื่อมกลิ่นบราวน์ชูการ์ ตักกรานิต้าเสิร์ฟกับเฉาก๊วยและวุ้นมะพร้าวเต๋าเล็ก รับประทานเย็นๆ ชื่นใจเป็นที่สุดแล้วครับ